คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร ดับสิบบนหรือดับหลักสิบบนนะครับ สูตรที่สองนะครับ เป็นสูตรตลอดชีพ ย้ำว่ากดติดตามก่อนนะครับ กดติดตามก่อน กดติดตามเพื่อเทียบสูตรนะครับ เดี๋ยวจะพลาดอะไรดีๆไปนะครับ สูตรระยะยาวตลอดชีพขอย้ำให้ดูตลอดทั้งสูตรนะครับ ถ้าดูตลอดทั้งสูตรนั้นเราจะได้นำเอาไปตัดสินใจนะครับ เพราะว่ามัน มันสู่สถิติมาตั้งแต่ปี หกสอง จะได้ดูสถิติการเดินของสูตรนั้นๆด้วยนะครับ สูตรเราแสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าคำนวณอย่างไรนะครับ เรามาดู เริ่มตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หกสอง นะครับ สถิติเราใช้ในส่วนของหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งครับ คือเลขสี่ สี่บวกห้าคงที่ครับ เสมอ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้าใส่เก้า ระดับเลขดับเลขเก้านะ อันนี้ดับหลักสิบบนนะครับ เก้า ไม่ปรากฏในหลักสิบบนนะครับ หนึ่ง มีนาคม หกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขห้า ห้า ไม่ปรากฏในหลักสิบบนครับ สิบหก มีนาคม หกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขสาม สาม ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง เมษายน หกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขสอง สอง ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก เมษายน หกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขหก หก ไม่พบในหลักสิบบนครับ สอง พฤษภาคม หกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก พฤษภาคม หกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง มิถุนายน หกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขหก หก ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขศูนย์ ศูนย์พบในหลักสิบบนครับเพราะมันออกศูนย์ศูนย์หกนะครับพบในหลักสิบบน หลุดเป็นงวดที่หนึ่งครับ ในรอบสองปีเกือบจะสามปีนะครับหลุดเป็นงวดแรกนะครับ หนึ่งสิงหาคมหกสาม หนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกันยายนหนึ่งกันยายนหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขสอง เลขสองนะเรามาดูครับหนึ่งกันยายนหกสองเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกันยายนหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกตุลาคมหกสาม สิบหกตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สามสิบธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขหก หกไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสามมาดูกันหน่อยครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหลักหน่วยครับคือเลขสี่ สี่บวกค่าคงที่เป็นเก้าได้ดับได้เก้าครับ หกปีหกสามแล้วนะ เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขดับด้วยเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขดับด้วยเลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสอง หนึ่งมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับด้วยเลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลขดับเลขศูนย์เลขศูนย์นะ สักครู่ครับ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขแปด เลขแปดไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกตุลาสิบหกตุสิบหกตุลาคม สิบหกตุลาคมหกสาม สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักสิบบนครับเดี๋ยวสักครู่นะเหมือนจอเอียง อ่ะเก้าไม่พบในหลักสิบบนนะ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับเลขสามนะครับลองดู เมื่อสักครู่คำนวณเลขดับได้เลขสามใช่ไหมครับ สามไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับ หลักหน่วยคือเลขห้า ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบ สิบก็ได้ใส่ศูนย์ครับ เลขศูนย์รู้สึกจะหลุดเป็นงวดที่สองนะครับในงวดถัดไป นะครับ นะครับ ได้เลขศูนย์นะครับ ศูนย์พบในหลักสิบบนครับของรางวัลที่หนึ่งของมันออกสามจุดเจ็ดนะครับ พบในหลักสิบบนหลุดเป็นงวดที่สอง นะครับ ในรอบ เอ่อเกือบจะเกือบจะสามปีนะครับ ตั้งแต่ปีหกสองนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสี่นะครับ ออกเก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด สองตัวเก้าเจ็ดครับ เจ็ดบวกค่าคงที่เป็นสิบสองใส่สองได้ดับเลขสองครับ เลขสองเราเข้ามาดูกันต่อนะครับ เลขสองเมื่อกี้นี้ สองไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนนะครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนนะครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดพบในหลักสิบบนครับ หลุดเป็นงวดที่สามในรอบเกือบจะสามปีครับ เลขเจ็ด เลขเจ็ดหลุดนะครับครั้งหลุดครั้งที่สามนะ ต่อมาหนึ่งมิหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้าไม่พบ ในหลักสิบบนนะครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบเลขดับในหลักสิบบนครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ด พบในหลักสิบบนครับเพราะมันออกห้าเจ็ดเก้านะครับเลขเจ็ดพบในหลักสิบบนครับหลุดเป็นงวดที่สี่นะครับในรอบเกือบจะสามปีนะครับตั้งแต่ปีหกสอง สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขสี่ เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบบนนะครับ หนึ่งมิถุนายนครับเรามาดู เก้าเจ็ดสองนะครับมันออกเก้าเจ็ดสองใช่ไหมหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลข เลขสอง สองบวกห้าคงที่เป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเป็นเจ็ดใส่เจ็ด ได้ดับเลขเจ็ดใช่ไหมเจ็ด เรามาตรวจสอบเจ็ดไม่พบในหลักสิบบนนะครับ สิบหกมิถุนายนสิบหกมิถุนายนหกสี่ออกอะไรออก เก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งสองตัวล่างออกหนึ่งเจ็ด นะครับ ต่อมาสิบหกมิถุนายนนะครับ หลักหน่วยเราที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก ใส่หกครับ ใส่หกนะนะหก หกไม่พบในหลักสิบบนครับในงวดถัดมาครับของหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ออกเจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ดสองตัวล่างสองเก้านะครับ หกไม่พบในหลักสิบบน หนึ่งกรกฎาคมครับเจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ดสองตัวล่างสองเก้า นะครับ หน่วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เจ็ด บวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สองเลขดับเลขสอง สอง สองไม่พบในหลักสิบบนเห็นไหมครับ สองไม่พบในหลักสิบบนนะ สิบหกกรกฎาคมครับออกห้าหกห้าห้าหกเจ็ดสองห้าสองตัวล่างเจ็ดศูนย์ใช่ไหมอ่ะเรามาดูครับ ห้าห้าหกเจ็ดสองห้าสองตัวล่างเจ็ดศูนย์นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ คือ เลขห้าใช่ไหม ห้า บวกห้าคงที่เสมอ เดี๋ยวขอ สีหน่อยแป๊บนะครับ ห้าบวกห้าคงที่เสมอ นะครับเป็นสิบใช่ไหมได้ดับเลข สิบก็ใส่ศูนย์ ได้ดับเลขศูนย์นะครับในวันนี้ นะครับโอเคครับจะได้เลย นะครับ เวลาดูสถิติดูสถิติทั้งทั้งหมดนะครับทั้งหมดของของทั้งหมดเลยค่อยๆกอดูก็ได้นะครับว่า มันมีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วตัดสินใจด้วยตัวท่านเองแล้วก็นำไปเทียบสูตรอื่นได้นะครับ อันนี้เป็นสูตรของดับหลักสิบบนตลอดชีพนะครับตั้ง สูตรที่สองนะครับตั้งแต่ปีหกสอง นะครับ กดติดตามนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ลง Facebook กดแชร์ลงใน ไลน์ ได้นะครับแบ่งปันแก่เพื่อนได้นะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ